นี้เราพามาชมผักชีฝรั่งนะคะ นี่ก็ทำกันอยู่ที่สวนนะคะ ก็อู้เป็ด <laughs> เป็ดว่ายน้ำดูมันว่าย
อืม
นี่นะคะ งามมากนี่ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยใบอีหล่าใช่ไหม
อืม
เขาเรียก
ก็เรียกอีหล่า
นี่นะคะทำกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงแปลงผักนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วเอ้าอันนี้อะไรเนี่ย
ใช่
ทำแล้วไง
ยัง ทำแล้วแต่ยังไม่ได้ช่าง
อันนี้ก็ เอ้าทำไมมีแค่นี้เอง
อืมก็สั่งนิดเดียว
เป็นสวนมีแต่ผักอันนี้ทั้งนั้นเลยนะคะใบหล่าผักชีใบเลื่อยนะคะนี่เขากำลังให้น้ำนะคะ อันที่ถอนก็ถอนได้แล้วอันที่แบบกำลังงอกก็กำลังงอกนะคะเนี่ยต้นเขานะคะอันนี้กำลังเป็นเบี้ยเล็กๆเลยนะคะ ที่โคราชเยอะมากเลยนะคะที่สวนอันนี้เป็นญาติกันนะคะเป็นของน้านะคะ นี่นู่นตรงนู้นกำลังให้น้ำเนาะกำลังปล่อยน้ำยาวไปถึงนู่นนะคะก็จะปลูกเอาไว้แบบนี้คนที่โคราชเขาจะทำผักกันเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเป็ดมีเป็ดด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็ดนะคะเขาก็ต้องขังมันไว้ในนี้ไม่งั้นหมามันจะกัดนะคะเยอะมากเป็ดก็กำลังว่ายน้ำเล่นกันเลยเป็ดธรรมชาตินี่นะคะเขาก็จะอยู่แบบนี้เนาะเป็ดตัวใหญ่มากเลยนะคะเป็ดมันเป็นเป็ดพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะอีหล่าชีใบเลื่อยทั้งนั้นเลยน่าจะเป็นคนละสวนนะคะที่เขาถอนทำเมื่อกี้เนี่ยนะคะเป็นคนละสวนอันมันกำลังแบบว่ากำลังงอกนะคะดกมากเยอะมากนี่นะคะนี่นู่นยาวไปถึงนู่นอันนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะก็เป็นผักชีใบเลื่อยเขาก็จะมัดเป็นกำๆเขาใช้ยางวงเลยใช่ไหมมัด
อืม
นี่นะเขาก็มัดเป็นกำกำละโลละโลนะ
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งนึงเหรอเนี่ย
อืม
โหเยอะมากนี่นะคะครึ่งกิโลมัดหนึ่งดูดิ <laughs> ครึ่งกิโลนะงามจริงๆอันนี้ก็เป็นฉ่ายนะคะใบงามงามตั้งฉ่ายตรงนี้เขามัดเป็นกำแล้วเหลือแต่ช่าง